ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำนะแล้วก็ช่อง YouTube นะหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะโอเค วันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงาน รื้อถอนตรวจเช็คแก้ไขนะปัญหาเดิมๆนะฮะ ห้องน้ำมีกลิ่นนะที่เกิดจากการติดตั้งชักโครกที่ไม่ถูกวิธีนะโอเค ชักโครกนะฮะเป็นของเฮเฟเล่ เป็นสุขภัณฑ์แบบชิ้นเดียว แท้งโถหล่อเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็เป็นแบบประหยัดน้ำนะแล้วก็ระบบ flush เป็น ไซฟอนเจ็ตนะฮะโอเค เดี๋ยวเบื้องต้นนะฮะเราจะทำการทดสอบการกด flush ก่อน โอเค flush ก็ทำงานปกตินะฮะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการ รื้อถอนชักโครกมาตรวจเช็คท่อ ตรวจเช็คหน้างานว่าติดตั้งแบบไหน ติดตั้งยังไง ใส่อุปกรณ์ครบไหมอะไรยังไง เดี๋ยวรื้อออกมาแล้วเช็คดูนะโอเค เดี๋ยวรอดูกันครับ ครับ หลังจากที่เรารื้อโถชักโครกออกมานะสิ่งที่เราเจอหน้างานคืออะไรนี่นะชักโครกนะเป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะครับนี่เขาเรียกว่าเดือยเซรามิกลงพื้นคือตัวนี้นะแล้วก็หน้างานเป็นลักษณะแบบนี้นะจากที่เราสังเกตเห็นนะครับ ไม่มีการใส่ตัวหน้าแปลนหรือว่าไอตัว gasket กันรั่วกันซึมกันกลิ่นนะครับแล้วก็หน้างาน ไม่มีการแต่งหรือว่าแก้ไขหน้างานนะหน้างานจะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็คือ ติดเสร็จแล้วนะฮะเวลาเราวางชักโครกเนี่ยจุดนี้แหละคือช่องว่างนะที่ทำให้กลิ่นเล็ดลอดออกมานะโอเคเดี๋ยวแนวทางการแก้ไขนะครับเราจะทำการ แต่งหน้างานให้มันเรียบนะฮะแล้วก็ไม่มีปูนนะแล้วก็อาจจะต้องได้ใส่ตัวเยื้องศูนย์เพิ่มเพื่อที่จะให้ มันรับระยะท่อได้นะเพราะเท่าที่ดูมันอาจจะน้อยกว่า สามสิบจุดห้า ใส่ตัวเยื้องศูนย์ปิดช่องใส่ตัว gasket ขี้ผึ้งให้ลูกค้านะฮะก็จะ จบปัญหากลิ่นย้อนในแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะปัญหาตัวนี้เกิดจากการติดตั้งที่ไม่เข้าใจหลักการและวิธีการนะฮะจึงทำให้มีกลิ่นย้อนออกมานะครับโอเคก็จบครับเคสนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับหลังจากที่เรารื้อโถออกมานะชักโครกจะเป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นแบบนี้นะแล้วก็ทำการตรวจเช็คระยะท่อนะฮะโอเคมาดูระยะท่อนะฮะ ระยะท่อของห้องนี้นะฮะจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนนะฮะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนซึ่งระยะติดตั้งมาตรฐานจริงจะต้องมากกว่า สามสิบจุดห้า คือจุดนี้นะฮะพอระยะท่อไม่ได้เนี่ยเวลาเราวางชักโครกนะฮะ เวลาเราวางชักโครกเนี่ยเดือยเซรามิกมันก็จะอยู่แบบนี้เห็นไหมฮะมันจะเหลื่อมๆมาทางพื้นนะฮะพอมันไม่ตรง center เสร็จสิ่งที่จะเจอก็คือ สิ่งปฏิกูลหรือว่าน้ำนะฮะจะทะลักออกมาด้านข้างโถแล้วก็ รั่วซึมออกมาด้านข้างนะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือ แบบนี้เสร็จมันจะมีช่องว่างด้านหลังนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้กลิ่นย้อนออกมานะโอเคเดี๋ยวการแก้ไขเราจะทำการผ่าพื้นทำกันซึมแล้วก็ใส่ตัวเยื้องศูนย์ตัวนี้นะฮะก็จะจบเรื่องกลิ่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับหลังจากที่เรารู้ปัญหาแล้วนะฮะเราได้ทำการผ่าพื้นใส่ตัวเยื้องศูนย์ขนาดสามเซนนะฮะแล้วก็ทำการผ่าพื้นเรียบร้อยนะฮะผ่าพื้นเพื่ออะไรผ่าพื้นเพื่อที่จะฝังอุปกรณ์ตัวนี้ให้มัน ขอบบนมันเสมอพื้นกระเบื้องนะฮะเดี๋ยวมาเช็คระยะท่ออีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคแล้วก็หน้างานเดิมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เซนนะพอเราผ่าเยื้องศูนย์เสร็จ เราก็เอาตัวเยื้องศูนย์นี้นะใส่เข้าไปนะอันนี้เยื้องศูนย์ขนาดสามเซนนะ ใส่แบบนี้เสร็จนะฮะเราก็เช็คระยะ นี่เห็นไหมฮะมันก็จะได้ center น้ำทิ้งที่ สามสิบจุดห้า เซนพอดีนะฮะก็จะจบปัญหาเรื่อง ระยะท่อน้ำทิ้งไม่ได้นะฮะทำให้มีช่องว่างแล้วก็กลิ่นย้อนกลับนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะโอเคเยื้องศูนย์ตัวนี้นะฮะ อ่าเป็นตัวช่วยแก้ปัญหาระยะท่อไม่ได้แบบดีมากๆนะฮะก็คือหนึ่ง ช่วยให้ระยะติดตั้งได้มาตรฐาน สามสิบจุดห้า นะฮะสองนะช่วยปัญหาเรื่อง อ่าเวลาผ่าพื้นสกัดนะน้ำทุกหยดที่มาจากชักโครกจะไหลผ่านท่อนะไม่ไม่ทำให้ซึมลงฝ้าชั้นล่างนะครับ โอเคสวยงามครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวปิดปูนปิดช่องให้มิดแล้วก็ใส่ขี้ผึ้งแล้วก็วางชักโครกก็จบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเรื่องกลิ่นย้อนนะครับโอเคครับจบแบบสวยงามครับขอบคุณครับ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแก้ไขเรียบร้อยด้วยอุปกรณ์เยื้องศูนย์ได้ระยะติดตั้งมาตรฐาน สามสิบจุดห้า เรียบร้อยจะมาทดสอบระบบการ flush ของชักโครกรุ่นนี้นะอย่างที่บอกคือชิ้นเดียวระบบ flush เป็น siphon jet นะฮะ siphon jet คืออะไรคือกดเสร็จนะน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะล้างขอบโถนะอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะออกจากรูนี้แล้วก็รูเจ็ตด้านในนะแล้วก็วนแล้วก็โครกหายไปเลยนะเดี๋ยวมาดูว่าการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพของระบบ siphon jet จะเป็นแบบไหนยังไงนะนี่ สองระบบ Duo Flush ก็กดแล้วปล่อยนะฮะ นี่อันนี้คือโครกปกตินะการทำงานของ siphon jet จะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับออกสองรูรูนี้ กับรูบนนี้ วนแล้วก็แรงดันน้ำเนี่ยจะกระแทกสิ่งปฏิกูลลงไปที่โถนะแล้วก็ปัญหา siphon jet คือถ้าระบบอากาศไม่เพียงพอหรือว่าไม่มีนะมันจะกดไม่ลงมันจะวนแล้วเอ่อนะต้องแก้อากาศนะครับ